มาดูการเงินเลยค่ะ การเงินของคุณเมษค่ะ คุณจะเป็นอย่างไรคะตั้งสติหน่อยนะคะ การเงินของคุณเมษนะคะ เป็น The Magician ค่ะ รอบทิศทางเลยค่ะ ทั้งเข้าและออก อันนี้ต้องบอกไม่เอาใจนะMagician เนี่ยนะเข้าและออกรอบทิศทาง เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ที่ตัวคุณเองจะมีเงินเข้ามา ชนิดที่ต้องบอกว่า โอ้โห เดือนนี้เป็นเดือนที่ทำยอดดีนะบางคนมีเขาเรียกว่า statement ที่พุ่งเลยเดิน running ตลอดเวลาเลย ทั้งเข้าและออกนี่รู้สึกว่าแหมเข้าปุ๊บออกปั๊บเข้าปั๊บออกปุ๊บเป็นอย่างนี้เลย แต่ก็ไม่เสียหายค่ะ ถือว่าไพ่ Magician เนี่ยคุณก็สามารถที่จะจ่ายได้ดั่งใจ เหมือนเสกได้ดั่งใจนั่นเองนะ และอีกใบหนึ่งมาเป็นแปดไม้เท้าค่ะ แต่ไพ่ก็บอกว่าเนี่ยคุณรู้ไหมว่าการเงินการทองของคุณเนี่ยนะในช่วงเดือนนี้ flow มาก จังหวะบางทีคุณเองอาจจะรู้สึกว่าโอ้บางทีฉันก็ shot feel เรื่องเงินนิดนึงนะ บางทีเดือนอริเนี่ยฉันก็มีในเรื่องของปัญหาเรื่องหนี้สินเก่าเรื่องอะไรเดิมๆที่ฉันต้องไปเคลียร์ที่ฉันต้องไปคุย แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี หรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของเนี่ย shot feel ในเรื่องการเงินที่เดือนนี้การเงินฉันจ่ายหน้าไม่ค่อยถึงหลังเลยอะแต่ก็มีคนมา support ทำให้การเงินการทองของคุณน่ะหมุนไปได้ แต่พออีกไม่ช้านานคุณก็สามารถมีเงินมาคืนคนที่มา support คุณได้ คือทุกอย่างในเดือนนี้เรียกได้เลยว่าไม่ติดลบ แต่ยังไม่ติดลมบนนะพิมต้องพูดให้เข้าใจนะว่าไม่ติดลบแต่ยังไม่ติดลมบนในเรื่องการเงินอาจจะไปสักช่วงเวลาหนึ่งแต่แน่นอนว่าตอนนี้โฟลดีมากค่ะ นะคะ